อ้าวครับผม มื้อนี้ก็สิพามายามเบ็ดเหยื่อเขียดอีโม่ครับผม มื้อนี้กะตอนใส่บ่ได้ให้เบิ่งครับ นี่ก็หาใส่เลาะห้วยครับมื้อนี้ เอาครับ มาลุ้นมาชมกันครับว่าสิเป็นแนวใดครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี้มาค่ำเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งครับผม โอ้ น้ำขึ้นครับผมนี่ เมื่อวานนี้บ่ได้หลายปานนี้ เขียดอีโม่ตายโคโลครับ หลังแรก <laughs> โอ้ โอ้ บ่แม่นตายนะครับ ปลาสัวเปียว เสร็จโคโลครับ เอาอีกแล้วครับ นี่ครับผม ตายอีกแล้วครับ โอ้ นี่หนึ่งแต้มครับผม เอ้า ถืกสองข้างเลยครับพี่น้อง พี่ ฟูเลยตัวนี้ <laughs> โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง สองข้างครับผม เฮี้ยงกันนี่ สองตัว เอ้า มันหมานครับ รอบเช้า โอ้ย ตกน้ำ เกือบเป็นเวรครับ เกือบโทรศัพท์ตกน้ำ นี่ครับ ไอช่อนครับ ไอช่อน ไอช่อน โอ้ ตัวน้อยกินเลิกขนาดเลย เอ้ย ปลดยากครับบาดนี้ สองแต้มครับ สองแต้ม รอบเช้า โอ้ย ปลาใหญ่ครับ หนองน้ำนี่ก็ได้ ปลาน้อย ไปครับผม ไปต่อ มีแต่ตัวเล็กๆ มีแต่ตัวเล็กๆ ยังอีกครับหลังนี้ คือเอละนอครับ คือเอละนอ โอ้ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มสามครับ อึ๊บ นี่คือมีแต่ตายครับ นี่ครับ แต้มสามครับผม แต้มสามครับ แต้มสาม ฮึบ ฮึบ ตายหมดครับผม ตายหมด ตายหมด ไม่เป็นท่าเลย โอ้ น้ำขึ้นครับ มื้อมาใส่นี่น้ำบ่ได้ท่วมคันเทนาครับ มาใส่นี่น้ำท่วมคันเทนาครับผม น้ำขึ้น <laughs> ท่วมหลายเลยครับผมบัดนี้ โอ้ โอ้ย ตัวนี้ครับผม นี่บ่ดิ้นครับ ว่าแต่บ่มีปลาถืก โอ้ ปลาคือตัวน้อยแท้ครับ โอ้ ปลาคือตัวน้อยๆ ครับผม กินเหยื่อเขียดอีโม่ โอ้ย บ่สมแท้เนาะ ไม่สมเลยครับผม ไม่สมจักเม็ด โอ้โห เอา ก็พอได้ป่นแล้วครับแบบนี้ น้ำแบบหลายครับ ยามมื้อเช้า ไป เฮ้ย อีหยังกงขนุ่ง เออ เอาอีกแล้วครับผม นี่บ่ตีงครับผม คือเก่าครับ ปลาค่อน้อยครับนี่ ปลาค่อน้อยครับ เอ้ย ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย เออ เออ โอ้ บ่สมโตแท้เด้อ บ่สมเบ็ดแท้เด้อ เบิ่งครับ โอเคครับ ใส่งามอยู่ ถือว่าใส่ได้ครับ เออ เอา มันหมานครับ ไปครับ ไปต่อครับ โอ้ คันนี้น้ำท่วมนะครับ บาดนี่ เบิ่งครับ นี่น้ำท่วมเลย <laughs> โอ้ มื้อมาใส่นี่บ่ได้มีน้ำปานใดครับผม มาใส่แล้วพัดน้ำท่วมเลย เอ้ย ตาย ไปได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ ไปได้อยู่ดอกครับ แต่จะสิถ่ายบ่ได้นะครับเนาะ เออ เก็บขากล้องครับ <laughs> เก็บขากล้องครับ มีอาการครับหลังนี่ คือยวดๆ ครับ ใส คือยวดๆ ครับหลังนี่ หลุดบ่ หลุดชัวร์ หลุด โอ้ โอ้ ยัง ยังครับ ยัง ยัง โอ้ โอ้ เอาครับ มันมาครับผม โอ้ เดี๋ยวครับ เก็บโทรศัพท์ครับผม เพราะว่าบ่มีตั้งบ่ได้ครับผม เออ เครื่องเข้าเลยครับ ตอนมาใส่บ่ได้หลายปานนี้ เอ้ย มาใส่แล้ววะ ยามมื้อเช้าน้ำลิบเลยครับผม โอ้ เอา อีหยังนี่ คือบ่ดิ้นบ่ตีง คือเกี่ยวหญ้า เกี่ยวป่าหญ้าครับ เอ้า ปลาครับ โอ้ย นี่ครับผม อ๋อ ใส่แล้วครับ โอ้ย ย่านไปตกน้ำอยู่ดอกมื้อนี้ โอ้ย ย่านโทรศัพท์ตกน้ำอยู่ครับมื้อนี้ เอาถุงไว้ครับ โอ้ ครับผม มีอาการครับผม โอ้โห โอ้โห หลังผมก็มีอาการครับ โอ้ น้ำท่วมครับ ตั้งโทรศัพท์บ่ได้บาดนี้ โอ้โห โอ้โห ครับ ครับผม มึงค่อยย่างไปครับผม น้ำ โอ้ มึงครับน้ำ โอ้ มึงติล่ะครับ มึงมาใส่นี่บ่นี่ นี่ท่วมยังไงเลยครับผม บ่รู้ว่าจะจั่งใดครับ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เบ็ดผม เบ็ดผม หักบ่ มันก็สิเป็นตาใส่ใหญ่แน่จักหน่อยครับผม โอ้ ย่างบ่ได้เลยครับ ย่างแฮงบ่ได้ครับผม โอ้ ต้อง ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้โห ไซส์ก็น่าจะ เอาครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเก็บผลงานครับ อันนี้ก็สิบ่ได้ให้เบิ่งตอนเก็บครับผม สิเก็บใส่ถุงไว้ครับผม โทรศัพท์ตกน้ำครับ บ่มีหม่องตั้งโทรศัพท์เลยครับ เบิ่งน้ำ โอ้ย เมื่อคืนนี้บ่ได้หลายปานนี้ครับ โอ้ น้ำ <laughs> มื้อวานมาบ่ได้มีหยังครับ มามื้อนี้ลิบเลยครับ น้ำมันโฮมครับผม น้ำโฮม เอ้า หลังนี่คือเป็นจั่งใดครับ คือเกี่ยวกอหญ้า คือมีปลาบ่ มันหลุดซะบ่ครับ <laughs> หลุดอิงติงครับผม โอ้ มีปลาครับ นี่ นี่ โอ้ กงคงนงครับผม ขึ้นมา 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 โอ้ ปลดเบ็ดก่อนครับ โอ้ย ไม่รู้ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ ติด โอ้โห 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 ไซส์งามครับ ไซส์งาม ไป ไปครับ ปึ๊บ โอ้โห นี่ครับผม ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ ไซส์งามอยู่ โอ้ เอาครับ เก็บแต้มครับผม แต่ถ่ายทำยากซะเหลือเกินครับ น้ำหลาย บ้านนี้กัน โอ้โห ดูครับ ตัวหนึ่งครับ ดูครับ <laughs> พอดีเลยครับ พอดีเลย ไอ้ช่อนเล็กครับ ไอ้ช่อนเล็ก อ๋อ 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 นี่ เรียบร้อยครับ <laughs> เอาครับ เดี๋ยวเอาแต้มเอาโตก่อนครับผม โอ้โห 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 โอ้ย ไปซ้ำครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งพัดดึงเบ็ดครับผม บ่ได้ส่วนเอา โอ้ย เสียดายเด้ เอาครับ บ่แม่นของเฮาครับผม เอาครับ หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย โอ้ บ่มีหยังครับผม มีแต่เขียดอีโม่ครับผม เอาครับ เอาครับ ก็ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ คลิปนี้พอส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ถ่ายทำยากแน่จักหน่อยครับ มีแต่น้ำครับผม เอา ไผมักไผชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแต้มครับมื้อนี้ โอ้โห มันหมานครับผม